สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจ้าไทยทะลงนะคะ สวัสดีค่ะ มื่อนี้ แพ็คของค่ะพี่น้อง มาแพ็คของว่าสิส่งกลับไปเมืองไทยก่อนเนาะว่า เพราะว่ายามเฮาไปเฮาก็บ่ต้อง ใส่กระเป๋าลางเทื่อเฮาใส่กระเป๋าหลายมันก็หนักมันก็เกินเฮาก็ต้องเข้าก็ต้องเอาของเฮาออกพี่น้อง ข่อยก็เลยมาแพ็คสองของส่งไปก่อนก่อนเฮาสิไปเนาะ กองจ้ะ กับของก็จะมีแต่เสื้อผ้านะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลาน กับบ่แม่นฝากนี่แหละฝากผู้เฒ่าผู้แก่นะ ใส่เสื้อเสื้อซื้อเสื้อผ้าของ Sport Direct <laughs> โฆษณาให้เพิ่น ซื้อให้เพิ่น ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิได้อัน ใส่ซื้อของฝากไว้ฝากเพิ่นจะดีใจ ซึ่งสิบ่หลายมากมายแต่ก็ ผู้ละโตนะพี่น้องเพิ่นก็ดีใจแล้วล่ะของเฮา ของฝากจากเมืองนอก <laughs> แต่บ้านเฮากับของก็ดีคือกันแต่เพียงแต่เฮาอยากเอาไปฝากคนซื่อๆตัดกระดาษก่อนจ้ะพี่น้องตัดกระดาษก่อน อืม เพราะว่า เกิดเฮาใส่ของใส่กระเป๋าเนาะพี่น้องใส่กระเป๋าแล้วมันหลายโพดแต่มันก็หนักเกินที่ว่า เฮาสิเฮ็ดได้เนาะมันหนักเกินนะพี่น้อง เกิดมันหนักเกินเกิดว่าเฮาไปแก้ไขทางหน้าหมองสนามบินมันก็จะมีปัญหาเขาก็สิเอาของเฮาออกหมดเสียดายเด้อบัดนี้ เสียดายเลยพี่น้องเอ้ยขับบอลนั่นเด้เขาเสียดาย ปิดกล่องก่อนจ้ะ ปิดกล่องก่อน เฮาซื้อเฮาตั้งใจจะเอาไปฝากพี่ฝากน้อง เลยว่าสิส่งไปก่อนจ้ะ ของไปหอดเฮากับ ไปหอดบ้านพอดีเนาะ ของไปหอดเฮาก็ไปหอดบ้านพอดี เอา <laughs> เอากบมาทับกล่อง เพราะว่าอย่ามันปิดประยู เอากบมาทับกล่องจริงๆก็น่าจะปิดกลางก่อนนะบ่เป็นหยังจ้ะ เอากบ <laughs> มันหนัก ทับกล่องไว้ นี่พี่น้องของฝาก ของฝากพี่น้องจักเล็กจักน้อยผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ให้ไปฝากเพิ่นก็ดีใจแล้ว เขาบ่ดีใจแต่เฮาก็ดีใจอยู่ให้ไปฝากเพิ่น <laughs> ฝากผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮา ข่อยไปสิก็ก็ฝากทุกเทื่อได้พี่น้องก่อยทั้งเทื่อก็สิซื้อแว่นตานะ แว่นตาอ่านหนังสือนะพี่น้องซื้อหนังแว่นตาปีนี้ก็สิซื้ออยู่ ซื้อแว่นตาอ่านหนังสือไปฝากเพิ่น แว่นตาเพราะว่า ก็คิดเนาะกันว่า คนมีอายุแล้วก็สายตาก็บ่ค่อยดีกับคันเอาแว่นตาไปก็ เขาก็จะอ่านหนังสือชัดเนาะก็จะเห็นก็จะได้อ่านหนังสือ ทุกปีกันไปก็ซื้อได้พี่น้องก็ซื้อแว่นตาไปฝากเพิ่น ก็ซื้อเสื้อผ้าซื้อหยังแน่ไปฝากเพิ่นเล็กเล็กเล็กน้อย นี่พี่น้องบ่กองใหญ่ๆ กองใหญ่ๆเลยพี่น้อง ปีนี้ก็เลยว่า เอาโมนี่ไปฝากเพิ่น พี่น้องกันบ่ นี่ก็ก็ข่อยก็สิใส่ถุงสีนะใส่ถุงของพ่อใหญ่เพราะว่าพ่อใหญ่ไปเน็ตงานนั่นไปสนีเนาะเพิ่นก็ได้ถุงมั่งสีมาเนาะเขาก็สิใส่เป็นสีแล้วนี่ เป็นสี ใส่ไป เสื้อผ้าก็ใส่กระเป๋าข่อยนะพี่น้องซักว่าเสื้อผ้าข่อยแน่อีหยังแน่มันก็สิมันก็สิหลายโพดเนาะ เพราะว่ามันหลายยามมันหลายโพดมันก็สิหนักกระเป๋าข่อยก็สิหนักได้บัดนี้ มันก็สิมีปัญหาได้บัดนี้ โอ้ เสื้อผ้าก็ได้เนาะ มีปัญหาก็จะเอาของเฮาออกได้บัดนี้มันว่าแม่นความผิดของเขาความผิดของเฮาเองจะเอาไปเกินน่ะนะ เอาไปติดปากก่อนพี่น้อง ติดปากถุงก่อน ไปตรงใส่พี่น้องเห็นบ่นี่ ถามมันหนักบ่หนักอยู่ ก็ต้องเอาไปก่อนเนาะโอ้เต็มเลยเด้นี่ อีกจักน้อยนึงนี่ อันนี้ก็ซื้อมาเมื่อติดบังหันเนาะ ซื้อมาบ้าน เป็นกางเกงมันนี่พี่น้องเห็นบ่ กางเกงมันนี่ กางเกงให้ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ใส่เนาะพี่น้องใส่เพราะว่าก็จะซื้อเนี่ยแล้วกางเกงที่ว่ามีอันซับในพร้อมเนาะผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเนาะได้ใส่ซื้อไปฝากอีพอนำ คอยจะซื้อไปฝากอีพอทุกปีได้พี่น้องจังซี่กับยับกับกลับบ้านนะซื้อไปฝากนี่กางเกงแต่มีซับในแถวบ้านเฮา นี่ก็ซื้อไปหลายโตอยู่ นี่อันนี้กางเกงข่อย ก็ซื้อมาหลายโตอยู่พี่น้องนี่ ซื้อไปฝากเพิ่น หลายโตใส่อะ เมียนใส่เอ็มก็ใส่อัน ใหญ่ก็น้อยใส่น้อยแล้วก็ใส่ใหญ่นะพี่น้องสำหรับคนเฮาก็ ร่างกายกับบ่คือกันเนาะบางคนก็น้อยบางคนก็ใหญ่เนาะนี่พี่น้องบ่อันนี้ใหญ่นะพี่น้องบ่ ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวนี้น้อยพี่น้องบ่ นี่ ตัวนี้ก็น้อยเนาะสำหรับคนเฮาเนาะ นี่ เสื้อเพิ่นเอ่ยเพิ่นซื้อมามันเพิ่นใส่บ่ได้ก็เอาไปฝากลูกฝากหลานฝากผู้ใดก็ได้เดี๋ยวเพิ่นใส่ได้นะเพราะมันเป็นยังใหม่ๆเสื้อซื้อมาใหม่ ส่วนมากในนี่ ก็สิแม่นแต่เสื้อผ้าหมู่นี่ ซื้อไปฝากเพิ่น ก็เลยต้องส่งไปก่อน อยากให้เพิ่นได้ใส่ โอ้ยจะเต็มแล้วเนาะบัดทีนี้ ใส่อีกอันนึง ใส่อีกถุงหนึ่งก็จะเอาถุงมาใส่พี่น้องนี่ก็จะใส่ถุงนี่ ใส่ไปในถุงพับพับแล้วก็ใส่ไปในถุงแล้วก็ค่อย ปิดกล่องแล้วก็ไปส่งไปรษณีย์เนาะอันพ่อใหญ่เราเมียนเราเฮ็ดงานอยู่ไปรษณีย์ก็เราเลยเห็นได้สแตมป์หลายนะสแตมป์สแตมป์ที่ว่าเขาติดกล่องนะพี่น้องมันหลายๆเราก็ติดฟรีส่งฟรีเขาก็เลยได้ส่งฟรีได้ ส่งบ่เสียเงินน่ะนะ ก็เลยได้โอกาสเกิดว่าเขาส่งธรรมดาเขาก็ส่งแพงเลยพี่น้องนะ เป็นพันนะสองสามพันนะแต่พ่อใหญ่เราเมียนอันนี้สแตมป์ฟรี เขาก็เลยเอาไปส่งฟรีได้ เขาก็สิพับใส่ถุงให้แหละพี่น้อง พับใส่ถุง พับพับใส่ถุงเนาะไปฝากคนบ้านเฮา อยากให้เพิ่นได้ใส่ ฝากผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละ คนละโต จะไปฝากเพิ่นเขาจะใส่ในถุงนี่พี่น้องนี่ ใส่ในถุงนี่ อืมถุงใหญ่ เอาใส่ทีละสอง <laughs> ฝากผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเอ้ยแต่โตนแต่ละคนก็ได้เนาะ มันก็บ่ได้ว่ามีค่ามากมายแต่มันก็สำคัญกับอัน คนเฮานำใจกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่าร่ำรวยเฮาก็มีน้ำใจเพิ่นเนาะ นี่พี่น้องได้แล้วจ้า ได้แล้วเขาก็สิปิดปากมันได้บัดนี้ แกะปิดปาก ไล่ลมออกก่อน ปิดปากถุง นี่พี่น้องเนาะ ปิดปากถุงแล้วขอใส่เข้าไปในกล่องนี่จ้ะ โอ้ พอดีเลยพี่น้องเอ้ยแต่ใส่แต่พอดีเลย นี่ พี่น้องเบิ้ง พอดีเลย เขาก็จะติด กล่องเนาะ ติดหลายๆอันเอามันแน่นๆเดี๋ยวใส่พ่อใหญ่ไปส่งให้ ไปหอดไปหอดบ้านก่อนเฮาสิไปหอดเนาะ ก็ก็ติดตามเบิ่งว่าของหอดใสหอดใสแล้วสินะกันเฮา ส่งแบบพิเศษอะนะเฮาก็จะได้ติดตามมาของเฮาหอดใสหมอนมองได้แล้วนี่นะ เฮาก็สิรู้ว่า ของออกจากสนามบินย่างออกจากมันมื้อนี้ย่างเฮาก็สิเฮาสามารถติดตามได้ของของเฮา ติดอีกอันนึงจ้า ติดมันแน่นๆเนาะมาตรฐาน อย่ามันไปแตกน้ำทาง ไปสนีย์ก็ไปรับผิดชอบไปเฮาเด้ เฮาก็ต้องเบิ่งให้มันดีสำหรับตัวเจ้าของเอง ของเจ้าของเอง นี่พี่น้อง ติดขางไปจ้ะนี่ แล้วเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง แล้วเลยจ้า กล้องนี่พี่น้องเห็นบ่ นักเติบเด้ นี่แหละ เกิดว่าเฮาใส่ไปในกระเป๋าเฮามันก็หลายเนาะ มันหลายน้ำใส่สิเป็นเสื้อผ้าเฮายังแน่อีหยังแน่ เนาะ มันหลายก็ก็เลยแบ่งส่งไปเนาะส่งไปฮอดส่วนสิเฮาสิไปได้ไปก็ เฮาก็ส่งแบบด่วนเอานะพี่น้องส่งแบบด่วนเอา ส่งแบบด่วนเฮาสามารถเช็คได้ว่าตอนนี้ของเฮาอยู่ไสแล้วออกจากสนามบินยังไปฮอดใดยังเฮาก็สามารถเช็คได้เนาะเฮาก็ส่งแบบแบบแบบด่วนน่ะ นะ นี่แหละแบบมีแต่เสื้อผ้าอย่างเดียวพี่น้อง เสื้อผ้าไปฝาก คนเฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่ เนาะไปฝาก เพราะว่าบ่ได้ไปโดด บ่ได้ไปบ้านหลายปีแล้วแต่แต่ถึงสิไปทุกปีก็ซื้อสิละทุกปีพี่น้องซื้อไปฝากเพิ่นทุกปีนั่นแหละว่าแล้วแต่ปีใดมากปีใดหน่อยเนาะ นี่อันนี้ก็ หลายแน่จักหน่อยเนาะ ก็ยังมาแบ่งจากกระเป๋า ลากเฮา เกิดว่าเฮาใส่เต็มๆไปมันเกินเกินกำหนดเฮาเสมอเขาก็ให้ใส่ได้บ่บ่ รู้สึกว่าบ่จากกิโลนะพี่น้องบ่จากกิโลนะนั่งเครื่องบินน่ะนะ เขาบ่ให้ขึ้นบ่ให้เกินน่ะนะบ่ให้เกินที่เขากำหนดไว้เนาะ เขาก็เลยเฮ็ดจังซี่เอา นี่แหละ เฮ็ดเอาพอได้ของไปฝาก คนทางบ้านเนาะ ก็ดีใจถึงว่าได้มากมาย ไม่ได้มีค่ามากมายแต่มันมากด้วยน้ำใจที่เราจะให้นะพี่น้องเนาะ ให้พี่ให้น้องเฮาให้ ลุงป้านาหลานเฮาอาหลานเฮา เพิ่นก็จะได้ใส่เพิ่นก็จะได้ เออนี่ของน้าของป้าของ ยายเอาให้เนาะนี่ของลูกของหลานให้เพิ่นก็จะดีใจดีใจนะพี่น้องเนาะบ่ว่าแต่ข่อยบ่ว่าแต่ผู้ใดก็สร้างดอก นี่น้ำใจให้กันก็ถือว่าดี ข่อยก็เลย ส่งเสื้อผ้าไปก่อน ไปฝากเพิ่น ไปซื้อแต่สองอาทิตย์ได้พี่น้องส่วนสิได้ส่วนสิย่างได้ครบแต่สองอาทิตย์พุ่นนะ อาทิตย์นั้นก็ได้อันนี้แน่ตั้งใจสิไปเอาอันนี้โอ้บ่มีถ้าเบิ่งอาทิตย์นั้นก่อนอ้าวอาทิตย์นั้นก็โอเคก็เลยได้ก็เลยว่าเอออาทิตย์นี้ก็ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ไปส่งให้ เนี่ยเขียนที่อยู่เขียนหยังก็ส่งไปเมืองไทยเฮา เนาะ มาบอกพี่น้องว่าเฮ็ดจังซี่เอาเนาะเพราะว่าข่อยยามมันกระเป๋ามันเกินน้ำหนักพี่น้องข่อยยามมันเกินน้ำหนักข่อยจะไปแล้วมันลำบากเนาะ อัน จังใดก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางวันนี้มาห่อของมาแพ็คของนำกันแพ็คของส่งกลับเมืองไทยจ้ะ อันจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ